วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าลิงโทนให้ กับเบอร์ของแฟนเราคนเดียวทำยังไง ประมาณอย่างนั้นนะประมาณว่าแฟนโทรมาริงโทนเสียงหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปโทรมาก็เป็นเสียงริงโทนปกติ ที่เราตั้งเอาไว้อันนี้มันสามารถตั้งประเภทแบบ เสียงประมาณว่าใครโทรเข้ามาเราก็รู้เลยพ่อโทรมาแม่โทรมาพี่โทรมาน้องโทรมาหลานโทรมาตังมันคนละเสียงคนละเสียงเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เอาแฟนไว้ก่อนละกัน <laughs> เอาแต่แฟนไว้ก่อนมันตั้งแบบเดียวกันน่ะนะดูเป็นแนวทางแล้วพี่ไปตั้งเอาก็แล้วกันพี่จะตั้งเสียงริงโทนของใครพี่ก็แยกๆไปเลยก็ได้ถ้ามีเพลงเยอะนะถ้าไม่มีก็ <coughs> ใช้เสียงเดิมไปนะไม่ต้องวุ่นวาย แต่อันนี้เฉพาะเบอร์แฟนเบอร์แฟนเบอร์แฟนเราก็เข้าไปในโทรศัพท์ของเราสิจ๊ะ หลังจากนั้นก็ไปหารายชื่อที่เราต้องการจะตั้งค่า เสียงโทรเฉพาะ เราก็เอาสักอันตัวอย่างกันแล้วกัน ยกตัวอย่างกดเข้าไปนี่ตรงรูปภาพเมื่อกดไปตรงรูปภาพแล้วก็จะมีจุด3จุดข้างบน ตรงนี้ข้างบนนี่มุมขวาด้านบนจุด3จุดกดลงไปตรงนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งค่าเสียงเรียกเข้าอยู่เราก็กดลงไปในตั้งค่าเสียงเรียกเข้าอันนี้เฉพาะเบอร์นี้เขาก็จะมีให้คุณเลือกว่าคุณจะไปที่ไหนล่ะประมาณว่าถ้าคุณเลือก ไปตรงนี้ ก็จะเป็นเสียงที่อยู่ในเครื่องไปดูเลยก็ได้ไป <laughs> ถ้ากดอันอื่นมันก็จะไปใน micro SD card ไหมมีให้เลือกนะอันนี้อยู่ในเครื่องก็จะมีให้คุณเลือกปกติในเครื่องมันมีกี่เพลงกี่เพลงนี่คุณก็ลูดลงไปดูข้างล่างเนี่ยนะมันก็จะมีให้คุณเลือกเนี่ย นั่นแหละช่างมันเถิดแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเลือกถ้าอยากจะเลือกอันนี้คุณก็แตะไปเลยแตะไปในเพลงไหนก็ได้แตะสักอันสมมุติ ประมาณอย่างเงี้ยนะโอเคช่างเถอะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้เพลงที่เราโหลดมาหรือว่า อยู่ใน micro SD card เราก็ไปเลือกนี่ เลือกริงโทนในเครื่องกดลงไปนี่เขาก็จะมีให้คุณเลือกไปอันไหนดีล่ะตัวจัดการไฟล์แล้วกันไปตรงเพลงก็ได้ไปเพลงไป ไปเพลงมันก็จะขึ้นเลยเป็นไฟล์เลยไม่มีโฟลเดอร์ให้วุ่นวายเราก็ <coughs> เอาสักอันก็แล้วกันนะอันนี้ก็แล้วกันสมมุติ แล้วก็กดตกลงนี่ตกลงลงไปจึก เพียงแค่นี้เองแล้วก็กดออกไปเลยกดย้อนกลับก็ได้ย้อนกลับออกมาแล้วก็กดออกมาข้างนอก อันนี้หลังจากที่เราตั้งแล้วเราก็จะทดสอบให้ดูในการใช้เบอร์โทรศัพท์สักเบอร์หนึ่งที่ไม่ใช่เบอร์ที่เราตั้งเนี่ยนะทำการ โทรเข้ามาดูว่าเสียงริงโทนมันจะเป็นเสียงไหนเสียงโอเคไหม เพื่อเป็นการทดสอบว่าใช่ไหม อันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นเสียงปกติเนาะ ที่ตั้งเอาไว้แล้วถ้าเกิดเราเอาเบอร์โทรศัพท์ที่เราตั้งค่าให้เป็นเสียงเฉพาะทางของเราโทรเข้ามาล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่กดจึ๊กลงไปทำการโทร ใช้เวลาหน่อยขอคิดโทร <laughs> จะสังเกตเห็นว่าเสียงริงโทนเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่เราตั้งค่าเอาไว้เรียบร้อยคือมันแบ่งเป็น2เสียงถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าก็จะเป็นเสียงปกติมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้แต่ถ้าเราตั้งค่าให้เป็นเสียงไหนมันก็จะเป็นเสียงนั้นอย่างที่เห็นนะใช้เบอร์โทรศัพท์2เบอร์โทรเข้ามาเสียงไม่เหมือนกันนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นการตั้งค่า เสียงริงโทนเฉพาะเบอร์แฟนคุณจะตั้งเป็นเบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์พี่เบอร์น้องเบอร์ญาติอะไรถ้าคุณมีเพลงสัก100เพลงคุณตั้งเป็น100เพลงก็ได้แต่เวลาโทรมาจะจำได้ไหมว่าเสียงใคร <laughs> ถ้าจำได้ก็ตั้งเลยนะแต่ถ้าจำไม่ได้ก็เอาสักเบอร์2เบอร์ก็ได้เลยพี่ตั้งเยอะไปงงครับงงพี่งง ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าเสียงริงโทนเฉพาะเบอร์แฟนอันนี้ทำในเครื่องโทรศัพท์ Xiaomi Redmi Note 9 เครื่องยี่ห้ออื่นทำได้ไหม ได้ก็ไปดูเอาเป็นแนวทางก็แล้วกัน มันอาจจะมีหน้าตาต่างกันบ้างนิดหน่อยก็นะ ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ